เดี๋ยวไปเก็บอาหารเย็นให้มาวินนะคะ
Don't say, darling, 'cause you're faking. Don't hide the tears, 'cause I know you're breaking.
ผักสลัดนะคะ เจก็จะตัดเอาเนาะ ตัดเป็นใบๆเอานะคะ ช่วงนี้กินสลัดนะคะ
All this love and all this pain, you bring them from another world.
ก็จะตัดไปแค่พอประมาณสักสองมื้อนะคะ อันนี้กินไม่ทันแล้วอ่ะ มันพอบดมันจะโตก็ โตเยอะมากนะคะ สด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 ออร์แกนิก ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ดูใบก็จะไม่เหมือนกันนะคะ กินสลัด กินกับส้มตำก็ได้นะคะ อร่อย ผักสดๆ น่าจะได้นะ I think it's red now.
Mm, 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 mm. No. There.
นี่นะคะ It is.
Mm.
แตกแล้วนะคะ นานเกินไป อาจจะไม่อร่อยก็ได้นะ เพราะว่ามันแก่ มันโตไม่เท่ากันเนาะ นี่นะคะ คืนนี้ก็จะเป็นอาหารเย็นของคุณมาวินนะคะ อืม นี่พอแล้วนะ When you want you just come back นี่นะ อาหารเย็นมาวิน ไปค่ะ เราไปทำสลัดให้มาวินดีกว่า วันนี้จ้ะ นี่นะคะ อืม ช่วงนี้โควิดนะคะ ก็ปลูกผักกินอยู่บ้านนะคะ ประหยัดแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ที่นี่จริงๆอ่ะเขาไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วนะคะ แต่เจกับมาวินก็ยังใส่อยู่นะคะ เป็นเรื่องปกติจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ โอ้ หนึ่งสี่กล่องห้าเหรียญนะคะ คือกล่องละเหรียญนิดๆนะ กล่องละประมาณสามสิบกว่าบาทนะคะ มาวินก็จะมาซื้อ ขนมหวานนะคะ พายนะคะ
Cherry pie.
ดูแตงโมที่นี่นะ ใหญ่มากนะ เขาก็ขายเป็นลูกนะคะ ลูกละประมาณร้อยแปดสิบบาทนะคะ ตัวใหญ่มากเลย ดูลูกนี้นะคะ ดูมือเจ เนี่ยนะคะ ผลไม้นี้ออร์แกนิกนะ ที่นี่ก็ส่วนมากเป็นออร์แกนิกนะคะ ร้านนี้ โอ้ พีชเริ่มออกแล้วนะคะ ของโปรดเจเลย เดี๋ยวเจจะพาไปเก็บนะคะ ที่สวน
Yeah.
เนี่ยนะคะ ถ้าเราซื้อก็จะได้เม็ดใหญ่กว่าที่เราไปเก็บนะ เดี๋ยวเจจะพาไปเก็บนะคะ มาเจอของโปรดมาวินนะ <laughs> ก็จะเป็นนี่นะ เป็นเชอร์รี่นะคะ นี่ ช็อกโกแลตเชอร์รี่นะคะ มาวินชอบมากนะคะ ครึ่งกิโลสามร้อยบาทนะคะ มาวินนะเป็นคนชอบกินช็อกโกแลตมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาบ่นว่าอ้วนอ้วนนะคะ
Storage space there.
Yeah.
The the seats uh, all go forward.
Yeah,
I think with a with a button.
let's look at the interior. The seats are higher in this car, so it's
Gray and white,
white. Yep.
and it looks like me.
You got perfect. But yeah, I got some more room up here too.
อ๋อ
So.
ถ้าซื้อตอนนี้ไม่มีลดนะคะ ต้องสั่งอย่างน้อย สามเดือนได้นะ สามเดือนถึงหกเดือนนะคะ
Take a look at that. Yeah. Yeah.